สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ หุ่นนกยางนะครับ ตัวล่อนะครับ นกกวักนกอีลุม นะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ทรงกลางปีกก้มหน้าร้อง หรือว่าทรงกระเทยทรงตัวเมียนะครับ นกเป็ดน้ำ นกกวักนะครับ ทำมาจากยางนะครับ ใช้ได้นานนะครับ ทน โดนน้ำโดนฝนได้นะครับ ตามภาพเลยนะครับ ลงสีนะครับ
ใช่หรือยัง
เนียบๆนะครับ ดูหน้านะครับ
ใช่หรือยัง
นะครับ ชอบแบบไหนนะครับ นกกวักนกอีลุมนะครับ
แม่ ไปหัวใจตัวเราจะ
ครับ
เข้าเอง
ชอบแบบไหนนะครับ มีหลายทรงนะครับ
ปวด
ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ จ่ายเงินที่หน้าบ้านนะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนกกวักก็จะอ้าปากทุกตัวนะครับ นะครับ จะเป็นทรงก้าวขานะครับ ดูเหมือนนกจะเดินเข้ามานะครับ ทนน้ำทนฝนนะครับ นี่ครับใช้ได้นานนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ ลงสีอย่างดีนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ สั่งมานะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ นี่ครับ ตามภาพนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ